สวนทุเรียนนายมวน คุ่มเคี่ยม จังหวัดพัทลุง ปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการสร้างต้นแบบเกษตรกรยุคใหม่ Smart Farmer โดยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งเสริมการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเกษตร ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้น ไปจนถึงการจัดเก็บผลผลิตมาผสมผสานกับเทคนิคภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตร ให้ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์และได้ผลที่รวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้ขยายผลความสำเร็จด้วยการเชื่อมโยงเครือข่าย โดยเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและศูนย์การเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในชุมชน และจังหวัดใกล้เคียง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
ต่างเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเข้ามาดูได้ตำส่วนตัวอย่างเครื่องมัดหญ้าก็ตำเองตำปุ๋ยตำเองมีสมาชิกมีทุเรียนคุณภาพทุกสิ่งทุกอย่างคือต่อไปว่าให้ตันทำให้เม็ดไม่ว่าเทคโนโลยีการค่ายการให้ในสมาชิกนี้ผมภูมิใจไปไหนก็ว่าเรียนโบสร้อยเรียนปัตตาลุงร้อยนี่ผมสบายใจ